บางครั้งเราตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าชีวิตเรามีแต่สิ่งที่ต้องทำ ต้องตื่นเช้า ต้องทำงาน ต้องอดทน แต่วันนี้ฉันอยากชวนคุณลองเปลี่ยนคำแค่คำเดียว จากคำว่าต้องทำ เป็นคำว่าได้ทำ เพราะบางครั้งความสุขมันซ่อนอยู่ในมุมมองที่เราไม่เคยมองเห็น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดได้ก็ไปต่อ รายการที่จะชวนคุณมาคุยกันเรื่องความคิดที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ วันนี้เราอยู่กับรักค่ะ และหัวข้อของเราในวันนี้คือ เปลี่ยนคำว่าต้องทำ เป็นได้ทำ เวลาคุณพูดกับตัวเองว่า วันนี้ต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานอีกแล้ว ต้องไปเจอคนที่ไม่อยากเจอ ต้องฝืนทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ คุณรู้ไหมคะ ทุกครั้งที่พูดคำว่าต้อง เหมือนเรากำลังสร้างกำแพงเล็กๆไว้รอบหัวใจตัวเอง เพราะคำว่าต้อง มันมีพลังของภาระ มันเหมือนสิ่งที่เราจำใจ แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ดี แต่พอเราใช้คำนี้บ่อยๆ มันกลายเป็นความรู้สึกว่าชีวิตเราไม่มีทางเลือก แต่ลองคิดดูสิคะ สิ่งที่วันนี้เราบ่นว่าต้องทำ มันอาจเป็นสิ่งที่เมื่อก่อนเราภาวนาอยากได้ก็ได้ เมื่อก่อนเราอยากมีงานทำ อยากมีลูกค้า อยากมีโอกาสได้ลอง แล้ววันนี้พอได้มา เรากลับเหนื่อยกับคำว่า ต้อง บางที ความเหนื่อยมันไม่ได้มาจากสิ่งที่เราทำ แต่มาจากมุมมองที่เราใช้มองสิ่งนั้น ลองเปลี่ยนคำว่า ต้องทำงาน เป็นได้ทำงาน ต้องตื่นเช้า เป็นได้ตื่นมาอีกวัน ต้องดูแลคนอื่น เป็นได้ดูแลคนที่เรารัก แค่เปลี่ยนคำเดียว แต่เปลี่ยนพลังของใจเราไปหมดเลยนะคะ เพราะคำว่า ได้ทำ มันมีพลังของความขอบคุณ และเมื่อไหร่ที่หัวใจเรามีความรู้สึกขอบคุณ ภาระมันจะเบาลงทันที การเปลี่ยนคำพูดไม่ได้แค่เปลี่ยนเสียงในหัวเรา แต่มันเปลี่ยนความรู้สึกของชีวิตได้จริงๆ
ฉันเคยเจอคนคนหนึ่ง เขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ทุกวันเขาต้องตื่นตี 5ไปส่งลูก แล้วไปทำงานถึงเย็น เขาเคยบอกว่าเหนื่อยมาก เหมือนชีวิตมีแต่ต้อง แต่วันหนึ่ง เขาเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ เขาบอกว่า ฉันได้ตื่นมาดูลูกทุกเช้า ได้ทำงานเพื่อเขา ได้มีโอกาสสร้างอนาคตใหม่ จากวันนั้น น้ำเสียงของเขาเปลี่ยนทันที เขาไม่ได้ยิ้มเพราะชีวิตง่ายขึ้น แต่เพราะหัวใจเขาเลือกมองต่างออกไป และบางที การเปลี่ยนแค่คำเดียว ก็เปลี่ยนพลังในแต่ละวันของเราได้เหมือนกัน ลองนึกดูนะคะ ตอนนี้มีอะไรในชีวิตบ้างที่คุณมักพูดว่าต้องทำ ลองเปลี่ยนในใจตอนนี้เลยค่ะ ว่าได้ทำ ต้องเลี้ยงลูก เปลี่ยนเป็นได้เลี้ยงลูกที่น่ารักของเรา ต้องไปทำงาน เปลี่ยนเป็นได้ไปทำงานในที่ที่ยังเปิดโอกาสให้เราเติบโต ต้องสู้ต่อ เปลี่ยนเป็น ได้เรียนรู้จากทุกครั้งที่ล้ม แล้วฟังความรู้สึกในใจคุณตอนนั้นดู มันจะเบาลง มันจะอ่อนโยนขึ้น แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตไม่ได้เปลี่ยน แต่ใจคุณเปลี่ยนต่างหาก วันนี้เราอาจยังต้องทำหลายอย่าง ต้องรับผิดชอบ ต้องพยายาม ต้องอดทน แต่ลองเติมคำว่าได้เข้าไปในทุกประโยคของคุณดูนะคะ ฉันได้มีโอกาสสู้ ฉันได้ลองอีกครั้ง ฉันได้ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นฉัน มันคือการเปลี่ยนจากการอยู่ด้วยหน้าที่ ไปสู่การอยู่ด้วยหัวใจ ขอให้วันนี้ คุณมองสิ่งที่ต้องทำด้วยหัวใจที่ขอบคุณ แล้วคุณจะรู้ว่า ชีวิตมันไม่ได้หนักอย่างที่คิดเลยค่ะ ขอบคุณที่ฟังมาจนจบค่ะ ถ้าตอนนี้คุณคิดได้อะไรบางอย่างจาก episode นี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง คิดได้ก็ไปต่อ อย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ เพราะทุกครั้งที่คุณคิดได้ คุณก็ไปต่อได้เสมอ